สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนวัดโสมนัสทุกท่าน สำหรับการเปิดภาคเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดระลอกใหม่ ทางโรงเรียนวัดโสมนัสได้จัดทำมาตรการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย และมีระบบการเรียนการสอนที่เหมาะสม จึงได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติดังนี้ ข้อปฏิบัติในการรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองสามารถรับส่งนักเรียนได้ที่ประตูทั้งสอง ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ส่งที่หน้าประตูเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าโรงเรียน รับการตรวจวัดอุณหภูมิ ณ จุดคัดกรอง เมื่อทำการตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว จะทำการติดสัญลักษณ์ด้วยสติกเกอร์ไว้ที่เสื้อของนักเรียนทุกคน เมื่อพบนักเรียนที่มีอุณหภูมิสูง มีอาการต้องสงสัย ให้แยกนักเรียนและติดต่อผู้ปกครองมารับกลับทันที
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนวัดโสมนัสนะคะ พอดีว่ามีนักเรียนอุณหภูมิสูง มีไข้แล้วก็มีอาการเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ คุณครูอยากจะโทรมาแจ้งว่าให้ทางศูนย์สาธารณสุข ยี่สิบ มาตรวจคัดกรองนักเรียนหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียน
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อเทอมที่แล้วนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับวันนะคะ ตอนวันพุธ
สภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการเว้นระยะห่างทางสังคม มีจุดวางแอลกอฮอล์หน้าห้องเรียน และสบู่เหลวล้างมือทุกจุดอย่างเพียงพอ ครูและนักเรียนใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ลดการสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกัน จัดให้มีรูปแบบการเว้นระยะห่างภายในโรงเรียน การจัดโต๊ะนักเรียนในห้องเรียน เราจะจัดให้นักเรียนนั่งแบบเดี่ยว โดยมีการเว้นระยะห่าง ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น กระติกน้ำ ให้นักเรียนนำกระติกน้ำส่วนตัวมาใช้ที่โรงเรียนทำความสะอาดห้องเรียนทุกวันหลังเลิกเรียนกิจกรรมระหว่างวันและกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนจะทำกิจกรรมหน้าห้องของตนเอง กิจกรรมการนอนของนักเรียนปฐมวัย นักเรียนจะนอนโดยการเว้นระยะห่างทางสังคม การรับประทานอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนให้นักเรียนนำแก้วและช้อนส้อมส่วนตัวมาโรงเรียนเพื่อไม่ให้ปะปนกับผู้อื่น การดื่มนม นักเรียนดื่มนมกล่องตามที่โรงเรียนจัดไว้ให้ และอีกหนึ่งมาตรการที่สำคัญ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาด โรงเรียนวัดโสมนัส มีการสนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรไปรับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและลดโอกาสความรุนแรงของการติดเชื้อ ครบทุกคนอีกด้วย ท้ายนี้ โรงเรียนวัดโสมนัสขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนในการปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่ว่าสถานการณ์จะรุนแรงแค่ไหน การเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและมีคุณภาพสำหรับนักเรียนทุกคนเป็นเป้าหมายสูงสุดของเรา